คุณอวตารนะคะแอดเฟื่องดีค่ะสวัสดีค่ะเอาคุยกันนะคะคุยกันนะคะตอนนี้ออกกำลังกายนะคะ
โอ้ยแม่ดาผิวเด้อค่ะตัวน้อยๆสวัสดีครับแม่ดา ผมมาถ้า
ทุกคนออกกำลังกายก็ดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก่อนนะคะนี่ค่ะ
ผมมาทันไหม อ๋อทันค่ะทันทันนะคะ
มา
รักครับป้านิด ลูกพี่จันเจ้าคุณปรีดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวทำอะไรอยู่
ฮะ โอ้โหท่ามีท่ามีท่า
โอ้
บายดีสวัสดีครับคุณน้อย
กำลังว่าจะฮูลาฮูปแต่ว่ารอรถกับข้าวก่อนใจเย็นๆขอให้ มีสุขภาพดีกันทั่วหน้า
อ้าปากก็บอกก็แว่แล้ว
นะคะออกกำลังกายค่ะนะคะ แต่เราจะ
ไอ้นิกเดินหนีเลยอ่ะนิกบอกโอ้ไม่ไหวแล้วอ่ะ
<laughs>
นิกบอกไม่ไหวแล้วนิกจะช่วยแล้วนั่นนั่นนั่นนิกบอกโอ้มามั่งมั่งมั่งบอกเออเพลงนี้เอา
ไม่ทันเลย
สวัสดีค่ะสมรชาแนลสมรชาแนลขึ้นอีกรอบนะคะ
เต้นแล้ว นี่เอานั่นกระดิกหางก็พอแล้วนิกบอกกระดิกหางก็หุ่นเพียวแล้วอ่ะ
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้คนลืมแล้ว
นิก นี่เรา
ฉันเต้นสวยละสีนี้ มันเปรี้ยวตื่นแล้ว
เอาแม่สักเพลงไหมหน่อย
อ้าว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 
สมร
นั่นน่
อ้าว
ชาแนลสมรชา
ะนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมล่ะ
แน่ อันนี้ก็อยากเข้า
เอาลุกขึ้นลุกขึ้น
เหมือนกันอ้าว
ลุกขึ้นแล้วสักเพลงลูก
อันนี้ก็อยากได้
สมรชาแนลสมรชาแนลนะคะสมรชาแนล
เกี่ยวเลยกูเนาะงานนี้ไป
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะ
นิกกี้มานั่งข้างล่าง
เออ
นิกมากับนิกมาดูเขาเต้น
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะเดี๋ยวเรารอลุง
นิกกี้ใส่หางดิ้งดิ้ง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ด้วยกันนะคะ รอลุงกับป้านะคะ
ทำไม ทำไมครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะกดกระดิ่ง
ทำไมนี่ ฮะหิวอะไร
ข้าวแล้วมั้งนี่
แจ้งเตือนนะคะคลิปนี้ฝากไว้
เออ
หิวไก่ย่างรถกับข้าวมา
เพียง
ข้าวมาแล้วเดี๋ยว
แล้ว
อ๋อแล้วก็ข้าวมา
ได้กินเดี๋ยวได้
ดูเวลาอย่างนั้นนี่
รอไก่ย่างเหรอ
เปรี้ยวก็ตื่นโอ้ย
ไอ้นมเปรี้ยว
น้องเปรี้ยวตื่นแล้วเว้ย
นมเปรี้ยวมันจะเท่าพ่อมันเลยสิ
มันเพิ่งนอน
เออนี่พ่อมันนี่นี่เป็นพ่อมันนี่
นอนเพิ่งตื่น โอ้ไม่ดาคือผิวแท้โอ้เก่งจังเลย
มาที่แรกตอนนี้แหละ
เอา ไม่ดาเหมือนเคยเต้นมาก่อนเลยอะ
น้องเปรี้ยวเต้นไหมเต้นไหม ขี้เกียจนะฮะ
อ๋อมันออกมาแล้วก็ข้าวมานี่เอง
เอาไปเต้นไปเต้นยายสมอนไปเต้น
นี่มันก็เข้าใจเว้ย ดูภาษานี่
ไม่ดาคือเก่งเอาไม่ใช่สมอนเข้าแล้วหุ่นเหมือนกันเด้อ
อ่ะก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ
หุ่นคล้ายๆกัน
ไม่ทันเพลงเลย
เออ
ถึงกับต้องเลือก
คุณเวลาเต้นบนลุก
1669มารับใจละ
เดี๋ยวจะเป้าออกรถไลน์
เรื่อง
ไม่ด่ามันคือโยกเยกแล้ว
คนนะ
เห็นไหม
นี่นะคะดูน้องกันนะคะ
ถามมันนะ
โอ้โหเขาเต้นขนาดไหนนั่นนะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะคุณ
อันนี้เต้นง่าย
สุวันนี้ ดีจ้านะคะน้อง
หอมมากเลยทุกคน แล้วตัวหอมหมู
เมย์ ทักทายนะคะคุณเมย์ทักทายนะคะแต่ฮันนี่ก็รอรถกับข้าวนะคะว่าจะมีอะไรมาขาย
ไหน ถึงเนี่ย ทำหน้ามันๆหน่อยนะ ดีนะที่มีที่ปิดปากเนี่ยไม่ถ้าไม่มีที่ปิดปากนี่ หอบแล้วนะคะ หอบไม่เห็นแล้ว
จะหอบอะไรไปไหน
เต้นหอบไง
เต้นหอบ
เอ้าบังกล้องใครขอโทษเด้อ
โอ้ยไม่ทันเลย
ลูกชายก็ตื่นแล้ว ตื่นแล้วนะครับ
ยายละก็อยากมีร่วม
ตื่นแล้วครับผม
169ด้วย
โอ้ยพอแล้วเหนื่อยแล้ว
ยายละออกเก่งกว่าอีก
เก่งมากแม่ละก็เก่งนะคะแม่ละก็เต้นเก่ง
สวัสดีค่ะอยู่กับฮันนี่สีกกอกนะคะนี่ค่ะโอ้มาดูยายละมาดูยายละ
มาตักแม่ทำไมฮะ
169ด่วนเนาะ
ฮะ
มาดูยายละ
ยายละเก่งกว่าเนาะ
ยายละเก่งกว่าอีก
เร็วเร็ว
มาค่ะมาค่ะมาออกกำลังกายนะคะมันอยากล้มนี่มันท้อง โอ้ย100แล้วนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
มีหลังเวทีนะคะ
ขากล้องไปมุดมุดมุดตูด
รถกับข้าวมาค่ะ
รถกับข้าวมานะคะ
รถกับข้าวมาซื้อได้ไหม
เมื่อวานรถกับข้าวมาบริสุทธิ์เลยนะเมื่อวาน วันนี้ต้องซื้อนะคะวันนี้ต้องซื้อปลาทูให้ลูกชาย มาแล้วค่ะรถกับข้าวนะคะ
รถกับข้าว
วันนี้นะแม่ไปซื้อรถกับข้าวก่อนนะ
รถกับข้าวมา
ซื้อกับข้าวก่อน
ต้องไปหาซื้อกับข้าวเต้นนะหลังกินแล้วนะ หลังเต้นแล้วเหนื่อยนะต้องหาอะไรกินแล้ว
หาอะไรกินเพิ่มน้ำหนักอีก
โอ้เมล่าสู้ๆ โอ้โห โอ้ โอ้สวยงามนะคะสวยงามค่ะนะคะ
สวัสดีนะคะทั้ง 12ท่านนะคะกับข้าวมาแล้วค่ะกับข้าวมาแล้วนะคะ
มีฉีกกับข้าวมาแล้วค่ะ
สวัสดี
อย่าส่งหลาย
สวัสดีครับคุณน้อยนครครับ สวัสดีครับลูกพี่จันเจ้า ลูกพี่จันเจ้าไปเที่ยวไหนมาหรือทำงานนคร ที่จริง
เสือไก่ย่างไว้
ที่จริงเอานคร
หลานน้องก็ตื่นบ่
ไม่ต้อง
หลานน้องก็ตื่นบ่แม่ไปซื้อกับข้าวให้เด้อ นะ
กินยาก
ซื้อกับข้าวให้โอ้กีตาร์มีบ่นี่ กีตาร์วะ
สองเครื่อง
ไปซื้อกับข้าวให้
ซัก
ไม่แล้ว
ผ้า
นายหาว
ลูกพี่
หาวบ่
ซ่อมเครื่องซักผ้า
หาวหาวหาว
มอเตอร์ไซค์
เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว ตายก็รอแล้ว
สวัสดีนะคะทั้ง12ท่านนะคะ จันเจ้า
อาจารย์ยังพี่เอ๋ผ่านเลยโอ้โห
ระเบิด
จ้อยว่าป้าเลย
ลูกพี่
ดูน้องพลอยจริงจังมากเลยนะฮะดูหน้า เคร่งเครียดมากเลยนะฮะคือต้องเป๊ะ
ครับ
ถ้าไม่เป๊ะไม่ได้ต้องเครียด
สาวมาก
อันนี้มันเต้นแอโรบิกหรือว่าเข้าห้องสอบสวนนะเนี่ย
พี่
ผมงง
สวัสดีค่ะแม่ดา
โอ้โหเครียดมากเลย
เข้ามากดไลค์ให้ ขอบคุณนะคะ
ตั้งใจ แต่ว่าดูเครียดเครียดมากเลยนะ
<laughs> นี่นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวมานะครับทำธุระค่ะ คุณชันเวชนะคะ สวัสดีนะคะ คุณอวตารสวัสดีนะคะ นะคะ ก็
นี่ก็ภาพบรรยากาศล่าสุดเนาะ
คุณบัวเงิน สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
นะฮะ หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหลังบ้านนะ
นี่นะคะเราก็ เราเต้นนี่เราก็มาดูนะคะ <coughs> แม่มาต้อยนี่มาตรงนี้ แม่มาต้อยมาตรงนี้ นี่นะคะ เราก็มาดูรถกับข้าวนะคะ โอ้นี่
กินข้าวที่บ้านพี่เสือนะ
เราไม่ได้ขายแพงนะจ๊ะ5
นี่นะ
บาท
นี่นะคะก็มีรถกับข้าวมาขายนะคะหลังบ้าน
ไอ้ที่ป้าบอก มันไม่ได้เผากินนี่แล้ว
หน้าบ้านนะคะเนาะ
เขาดังไฟที่ไหนก็ไปเลย
ดังไฟเผาเลยปะที
จ้า
อะไรเหรอ
ไฟดังไฟดังนะคะนี่
ไอ้ที่ฟ้า
ลิ้นฟ้ากินสดๆก็ได้ อร่อยดี
มาถามสิว่าใครดังใครดังแล้วก็ไปเผาเลย
โอ้ไฟดังก็ไปเผาใช่ไหม
แต่กินสดเด้กินสดอร่อย
สำเร็จไหมคะ
หมดแล้วค่ะเหลือแต่ก้อย
นี่นะคะ ก็
ข้าวสำเร็จไม่มี
เดี๋ยวมาหาเต้นต่อดีกว่า ออกกำลังกายนะคะ เราก็มาออกกำลังกายกันเนาะ ก็
ไปทางไหนเนาะมันจะเข้าเฟรมเนาะทีนี้
อ่ะ เข้าเฟรมแล้วเดี๋ยว
เข้ามาเห็นไหม
ไปข้างหน้าเลยยามนี่
นี่เหรอเห็นไหม เห็นไหมน่ะ สายฮูลาฮุปมาแล้ว
อันนี้ โอ้ยุง ไหนเดี๋ยวตั้งกล้องดีๆดีกว่า อ่ะอันนี้ของใคร อันนี้ของใครอ่ะ
รถกับข้าวก็มา
โทษนะแม่บุญถินโทษนะ บังแม่บุญถินบังไหม อ่ะบังไหมบังไหม
นี่นะคะรถกับข้าวก็มา
บังไหมบังไหม บังไหมแม่
มา
ไป
หลบไปนะ
ตามออกไปเลยนะคะ
อ่ะพี่ต่อบังไหม
เอาไม่ได้ดูให้
ยายคนดูเยอะกว่าอีก คนดูเยอะกว่าตอนไลฟ์ตอนบ่ายอีกอ่ะ
จริงเหรอของพี่เท่าไหร่ไม่รู้ อ๋อ5 คน
ฮูลาฮุปมาแล้วนะคะ
น่ะคนดูช่องยายสมอนเยอะแล้วมากเลยนะเนี่ย
ต้องฮุบก่อนนะคะ
20 คนแล้วน่ะ
ไอ้ยา
พี่ต่อตั้งอันนี้ยังไง ตั้งให้มันดังลงยังไง
ฮะ
กด center ตรงไหน
เอียงกับช่างมันเถอะอย่างเงี้ยแหละคนดูเยอะดี เอ๊ะน่ะ20กว่าแล้วอย่ามาจับอย่ามาจับ คนชอบเอียงเอียง
จำนะคะ
23แล้วอย่าจับตรง
มาแล้วนะคะมาเรียนเซ
นั่นเห็นไหมพอจับปุ๊บเหลือ15มาดูสิทำไมเชื่อคนหายหมดแล้ว คนชอบเอียงเอียง
กดเลยใช่ไหม สวัสดีค่ะ มารับชม
ได้แล้วงาน
ที่เข้าบ้
สุขภาพที่ดีไม่มีขายอยากได้ก็เล่นเอาเองนะคะ
นิกลบไปนิก
เอง
มันตามไก่มา
นิกกินไม่เป็นนิก
มันตามไก่มา
อายุสามท่านรวมกัน 300เลยนะเกือบ300 แล้วนะ
มันไม่เห็นไก่ มันได้กลิ่นไก่ไง
เลย200แล้ว
2 ทุ่ม โอเคไหม
เลย 250 แล้วนะคะ
2 ทุ่มไปกินที่บ้านพี่เสือ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา
จัดไปค่ะจัด
โอเค
โอ้โหคุณยายสมรนะคะ
จอมยุทธฝากมา
คุณยายดาคุณยายละด้วยนะคะคุณ
คืนนี้ยังไม่รู้จะไปบ้านใคร
ยายละ นะคะ
เดี๋ยวว่าตั้งน้ำหนักก่อน
โอ้มาบ้านแม่ถิ่นเด้อ
คุณยายละ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมด้วยกันค่ะช่วย
เมินรู้ทัน จอมยุทธปราบมารนะคะ
นา กรุณาเก็บลูกหน่อยนะคะแล้วก็ช่วยกันเก็บเหรียญด้วยค่ะ ช่วยกันเก็บเหรียญด้วย
ถ้าบ่ได้
เก็บเหรียญซอยกันนะคะเด้
เต้นดอก
อ
ขึ้นมามืดเท่าไหร่
เขาเฮ็ดกับ
มันหลอก
ข้าว
วิ่งไปเลย วิ่งเลยมันหลอกพี่ พี่อาหลอกพี่
มันมืดได้แค่นั้น
ใส่แมสไงมันก็เลยหน้ามืด
ช่างยังไงก็เท่าเดิม
เออเนาะ ลืมเปิดแฟลชค่ะลืมเปิดแฟลช
ช่างยังไงก็เท่าเดิมพี่ช่างวันนั้นน่ะ79มาช่างวันนี้ 89
สงสัยมีกับข้าวกินไม่
ตา
ให้เข้าบ้านโน่
ตั้งโกหกว่ะ ตาตั้งมันแข็งเกินมันเข้าสนิมเหรอ
กินน้ำบอ
ฮะ
สู้นะคะหนูกกอกจ้านะคะ
ต้องเอาน้ำมันไปหยอดตาตั้งมันแข็งมันขึ้นสนิม
ใช่โอ้มันแข็งมันแข็งมันแข็ง เฮ้ยมันอ่อนมันอ่อนไม่มันแข็งมันอ่อน
โอ้นอนเหรอ
หน้าบ้านบ่าวหอมให้นะคะบ่าวต้อยกกอกจ้า
นั่น
เดี๋ยวหนูนาเดินไปบอกให้นะคะไส้หมูอ่อน ไม่ได้ไส้หมูอ่อนนะคะขายหมดแล้วพรุ่งนี้เช้าได้ไหมเนาะ
กินกินกิน
สวัสดีจ้านะคะ
จอมยุทธปราบมาร
คุณ
เอาไหมล่ะ ถึง8 นาทียัง
พัชวัฒน์พัฒนาวัฒน์นะคะ
โอ้โอ้โอ้
สุขพรนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีป้าอยู่ป้าอุ๋ยนะปทุมธานีสวัสดีป้าอุ๋ยค่ะเป็นยังไง
เออ ทำตามมันที่ไหน
นิกมานอนเฝ้าเลยวะ
เนาะเนาะ
บัวเดินไม่ถูก
ปทุมธานีเป็นยังไงบ้างโควิด-19
ถูกใครบอก
เป็นยังไงบ้างเนาะค่ะป้าอุ๋ยนะคะ
โอ้
หนูนากับยูรังสิตเด้อค่ะเด้อบ้านยูรังสิตจ้า
นั่นน่ะเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะ
คุณประวิทย์มาสุริยะนะคะ มากดให้แล้วครับขอบคุณค่ะหัวใจแดงด้วยนะคะขอบคุณป้าอุ๋ยนะคะ
เหมือนกันเลย
ขอบคุณคุณประวิทย์มาสุริยะนะคะขอบคุณทุกท่านที่ผ่านมานะคะ
เหมือนกันเลย
บ่าวต้อยขอบคุณครับที่บอกให้เดี๋ยวเดินไปบอกตอนนี้เลยนะคะบ่าวต้อยดูพี่สมรพี่ฮันนี่แม่ดาเต้นรำของคุณยายละทุกเรื่องนะคะ
ช่างทำไมนะเอ้ยเกิดไหมนั่น
ใกล้จะถึงหรือยังจะได้ขยับไปทางโน้น
อะไรไม่อะไรหยัง
จะได้ขยับ
เรียกกันยัง เรียกอะไร เรียกรถมารับบ่
รถมารับแล้ว
โอ้คนดู25แล้ว มีโฆษณา มีโฆษณา
มันไม่ติดเหลืองหรอ
ไม่ติดเมื่อวานนี้ก็ไม่ติด
เมื่อวานที่เราเล่นกัน
อืม
โหดีนะเนี่ย เต้นวันละ1 ชั่วโมง ได้ค่าโฆษณาคืนมาหลายบาท
เดี๋ยวจะออกเยอะเกินไปเดี๋ยวจะแห้งกว่านี้อีกนะคะอันนี้ของเฟื่องบุญชู
ยายตั้มอย่าเพิ่งไป
ไหนของ
ในของแม่อยู่นั้นหรือเปล่า
แม่ชีดูหนูหน่อย
ของใครใช่ของแม่ดาไหม
ถึง 8หรือยัง
อ้าวแม่บุญทินไปไหนแล้ว
อืม
อยู่นี่บ่แม่บุญทิน
ถึงยัง
นี่นะคะ เราก็มาดูนะคะ
ฮะ ยัง โอ
ค่ะ
้
ค่ะ พี่น้ำอ้อย สวัสดีค่ะ พี่น้ำอ้อย
5 นาทีแล้วหลบเครื่องดีกว่าอ่ะ
มาออกกำลังกายนะคะ
เดี๋ยวไปโดนเขา
พอแล้วนะคะออกกำลังกายกันวันนี้จิตแจ่มใสนะคะ เอาแค่นี้แหละค่ะ
เจอไหมได้ไหม
ไม่ละไปแล้วเหรอ
ได้ไหม
อ๋อคิดว่าไม่ละไปแล้ว
นะคะ
มาแล้วนะคะมาแล้วค่ะ
เอาให้เอาใจช่วยพี่ฮันนี่ดีกว่านะคะ
มาแล้วนะคะบ่าวต้อยนะคะหนูนาบอกมาแล้วนะคะ
โอ้พี่ฮันนี่ได้เยอะเลย
เก่งอ่ะ
ได้เท่าไหร่
ยายฮันนี่ไม่เจ็บหรอ
คุณแม่บ้านบอกว่าโอเคบ่าวต้อยบอกว่า
สวัสดีนะคะทั้ง 11ท่านนะคะ
วันนี้ไส้อ่อนไข่